สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ สวัสดี FC น้องออกัสกับน้องน้ำฟ้านะคะ พบกันอีกเช่นเคยเนาะหวังว่ายังไม่เบื่อกันนะคะ วันนี้ก็พาชมนะหนุ่มหล่อสาวสวยนะคะ โดยเฉพาะสาวน้อยน้ำฟ้าเนาะมองไม่เบื่อจริงๆค่ะ ผิวสวยเนาะสวยแล้วก็ขาวมากๆเลยนะ่ะ มองแล้วไม่เบื่อจริงๆนะ เคมีคู่กันนะกับหนุ่มหล่อคนนี้เนาะน้องออกัสเนาะ ก็ มีมาให้ชมกันอยู่เรื่อยๆเนาะใหม่บ้างเก่าบ้างเนาะชมเพลินๆค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่อยากจะทำอะไรที่มันเครียดๆเนาะชม ความหล่อความสวยความน่ารักของน้องดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า
จริงปะ
Acting ค่ะคุณพี่
ไม่ได้เจ็บจริงใช่ไหม เออล้มแล้วก็แบบว่า
พี่ก็ต้องรับเก่งเลยพี่ก็ต้องรับ
รับไหวปะ
อีกแล้วนะพี่กา รับตลอดรับตลอด ใช่สิใช่สิ
ไอ้เหี้ย จริงปะ
จ้า เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกอกถูกใจกันบ้างไหมเอ่ย ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ สวัสดีค่ะ